บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากบุญมานามโฮงกับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากจะสร้างความสุขให้แก่ตนเองแล้ว ยังสามารถถ่ายทอดความรู้ที่มีเพื่อพัฒนาชุมชน เป็นการสร้างความสุข สร้างอาชีพให้แก่ผู้คนในชุมชนอีกด้วย
เกษตรพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต ใครทำในสิ่ง นี้ ชีวิตจะรุ่งเรือง แล้วก็มีอยู่มีกินอยากให้เยาวชน ได้มองเห็นความสำคัญของ หลักเศรษฐกิจพอเพียง กลับมามองดู ว่า มีหลัก ปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติแล้วได้อะไรเกิดขึ้น
จากการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตของบุญมานามโฮง ถือเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
นอกจากเราจะได้ความรู้ไปปฏิบัติเองแล้ว เรายังสามารถไปเผยแพร่ความรู้ให้แก่คนอื่นๆ เช่นเพื่อนๆที่ ที่หมู่บ้านหรือที่โรงเรียนสถาบันนะคะ ที่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังได้รับความรู้นี้ด้วย และเรายังสามารถชักชวนของเขามาร่วมกิจกรรมที่เราได้รับรับรู้รับฟังจากการอบรมมาด้วยค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือหลักการดำเนินชีวิตที่สามารถพัฒนาอาชีพ พัฒนาชุมชน พัฒนาสังคม สู่ความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ไทยเบฟขอบันทึก บุญมานามโฮง กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน